CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นเทคนิคกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ครับ กับวิธีการค้นหาไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้ใน Windows สิบเอ็ด ได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเทคนิคพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับ บางครั้งมีความจำเป็นต้องค้นหาไฟล์ที่ Windows เนี่ยซ่อนไว้นะครับ เราจำเป็นต้องไปแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ เราสามารถทำได้ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ใครยังไม่รู้วิธีขั้นตอนในการค้นหาไฟล์นะครับ เรามาดูกันครับ แต่ก่อนจะไปชมครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการค้นหาไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ซ่อนไว้ใน Windows สิบเอ็ด กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการค้นหาไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ซ่อนอยู่ใน Windows สิบเอ็ด ได้ง่ายๆครับ เริ่มต้นนะครับก็คือให้มาที่ในตัวของ File Explorer ครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็กดไปที่ Explorer ครับปึ๊บนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่ามาดูที่ตัว Drive C แล้วกัน นี่คือทั้งหมดนะครับจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ประมาณนี้นะ ถ้าเราต้องการหาโฟลเดอร์หรือไฟล์ที่เราซ่อนไว้นะครับ ให้เรากดมาที่หัวข้อ View ครับ View ก่อน View นะครับ แล้วก็กดคำว่า Show ครับ Show นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อนี้ครับ Hidden Item ครับ Hidden Item ที่เป็นรูปคล้ายๆเหมือนลูกตานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้กดแตะเข้าไปครับ เห็นไหมนี่คือไฟล์ที่ซ่อนอยู่ในตัวของ Windows นะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเราไม่แตะเปิดตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมคลิกกลับไปก็จะมองไม่เห็น นี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับ กดมาที่ View นะครับ กดมาที่ Show นะครับ กดมาที่ Hidden Item ครับ แค่นั้นเองนะครับ เราก็สามารถดูได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปค้นหาในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการว่ามีไฟล์ตัวไหนซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็สามารถกดไปดูได้นะครับ หรือมีอีกวิธีครับสำหรับ Windows ที่ไม่ใช่ Windows สิบเอ็ด นะ ก็คือกดมาที่จุด สาม จุดนะครับ จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ อ่า see more ครับ see more ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Option ครับ Option นะ นะครับ กดมาที่หัวข้อคำว่า View ครับ View นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดตั้งค่าไว้ อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งค่าไว้เดิมนะ Windows จะตั้งค่าไว้แบบนี้นะครับ ให้เรากดมาที่คำว่า Show Hidden File and Folder ครับ เนี่ย and Driver เห็นไหมตรงนี้นะครับ ให้กดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วกด Apply มันก็จะโชว์โฟลเดอร์นะครับที่มีซ่อนไว้นะฮะกดตรงนี้ปิด กดตรงนี้ เปิด เนี่ยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แต่ถามว่าวิธีการที่ง่ายสุดก็คือกดไปที่ View นะครับ แล้วกด Show แล้วกดเนี่ยครับ Hidden Item ครับ ตรงนี้เท่านั้นเอง เปิดปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนง่ายๆ บางครั้งเราอาจจะมีความจำเป็นต้องการไปลบไฟล์ ลบไฟล์ขยะนะครับ ที่ซ่อนไว้ใน Windows เนี่ย เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการค้นหาไฟล์ที่ซ่อนอยู่ได้ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนเรานะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ